ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หกโมงยี่สิบเจ็ด Podcast กันในวันนี้นะครับโอ้โหสถานที่ที่ <laughs> ทำไมคุณทะเลดูร่าเริงจัง เออ
น่าน่าจะร่าเริงอยู่คนเดียวอ่ะดูทรงแล้ว
ก็ ทำไมอ่ะ
เอาคุณน่าจะเป็นคนที่รู้เยอะที่สุดแล้วอ่ะคุณรุต
เฮ้ยไม่ฉันว่าเอกอะรู้เยอะกว่าฉันเว้ย
ดูสดสดร้อนๆพี่รู้อยู่แล้ว
อืม <laughs> เออแต่เอาจริงแล้วมันก็ควรที่จะรู้เยอะสุดแหละเพราะว่ามันเป็นคน recap ทำนู่นนั่นทุกอย่างหมดเลยนะ เราเดี๋ยวนี้เราจะมีคำพูดใหม่แล้วก็คือที่ที่เราแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะมานั่งคุยกันให้คุณฟังโอเคปะเออประมาณนั้น
รายการใหม่อะพี่
ก็ไม่เชิงอะก็แค่เปลี่ยน concept ให้มันชัดเจนขึ้นเฉยๆเพราะว่าเจ้าก๊อฟมันก็ถามมาท้วงมาอยู่ว่าแบบว่า concept จริงๆมันคืออะไรกันแน่นะเออฉันก็เลยคิดว่า
ใน concept concept จริงๆของพี่ก็แค่แบบเราจับเข่าคุยกันในเรื่องที่เราสนใจเฉยๆนั่นแหละ
อืม ใช่แล้วก็ให้คุณฟังแค่นั้นเลยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ชัดเจนไงว่าสำหรับทุกคนฟังทุกคนจะได้รู้ว่าเป้าหมายชัดเจนของเราคืออะไรไม่ใช่ว่าแบบว่ามาฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราทำกันเพื่ออะไรประมาณนั้นอย่างน้อยก็โจหัวให้รู้อ่ะก็จะเข้าสู่แคมเปญของเราในวันนี้นะครับโอ้โหแล้วนี่ก็คือแขกรับเชิญกลุ่มแรก ก็จะมีใครกันบ้างเอ่ย
แต่กลุ่มสุดท้าย
เฮ้ยใจเย็นจะมีอีก อ่ะ คนที่พูดเมื่อกี้คือใครครับแนะนำตัวอีกรอบสิ
คุณคุณนั่นแหละคุณคุณคุณลำโพงข้างบนอ่ะคุณ
กอง
โอ้โห จบแล้ว
เอาเออ
จบแล้วจบมาแล้วบอย
ผมผมผมอุตส่าห์ไม่พูดชื่อให้คุณแนะนำตัวแล้วเนี่ย
เอามันมันก็เข้าใจผิดกันได้นะเว้ยคือแบบเพราะว่ามันมีสองรูปมันมีเลนส์สองเลนอะ
กลายเป็นลำโพงแล้ว
ปกติมัน
จริงๆอ่ะมีคนบอกว่าลำโพงสามคนละ
<laughs>
อ่าแนะนำตัวไงเดีย ชื่อเอกครับเป็นช่างภาพ
น่าสิน่าสิ อ่าอ่าแล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไอ้หนุนครับนานาโอครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ซะด้วย
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
<laughs> ก็นั่นแหละฮะวันนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษเนาะเพราะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนเรื่อง frieren คำอธิษฐานก่อนวันจากลา ซึ่ง เอกอะ ดูมาค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าจะมาคุยกันค่อนข้างละเอียดกันเนาะใช่ไหม
รอบรอบเดียวคือค่อนข้างเยอะใช่ไหม
ส่วน ก็หมายถึงว่าดูจนจบไง
อ๋อดูจนจบคือค่อนข้าง
เออดูจนจบเออ ใช่ถือว่าค่อนข้างเยอะไม่ได้คำคำว่าเยอะที่ว่านี่ไม่ได้ถือว่าดูดูหลายรอบอ่าแต่ว่าถือว่าดูจนจบเออ
อ๋อ
เพราะว่าสำหรับเกมมันเยอะไงเมื่อเทียบกับเจ้าขนุนที่แบบว่าดูกี่ตอนนะหรือไม่ได้ดูเลย
โอเคโอเค
ไม่ได้ดูเลยดูคือเอาง่ายๆอ่ะผมอ่ะผมมาเพื่อให้พวกคุณสอง
เดินสืบ
<laughs>
คนป้ายยาผมโดยเฉพาะเลย
อ่าจัดไปจัดไป
เพราะว่า ผมอ่ะผมอ่ะไม่ได้ดู frieren เลยแต่ผมอ่ะเห็นกระแสอ่ะคือผมด้วยความที่ไม่ได้ติดตาม frieren อ่ะ
อืม
กระแสมันแรงจนถึงขั้นผมเห็นอ่ะจนถึงขั้นผมรู้เรื่อง scope คร่าวๆว่ามันเป็นยังไงเรื่องเนี้ย
จริงเว้ยจริง เพราะ
คือ
แต่
ว่า
กระแสมันแรงขนาดนั้น
เรื่องนี้มัน มันแล้วแต่จริตด้วยนะ
เออตอนแรกอะตอนที่พี่เห็นอะมันก็คิดเหมือนกับพวกแกนิดหน่อยเว้ยแล้วฉันคิดเหมือนขนุนตรงที่แบบว่า มัน อีกแล้วเหรอ เรื่องแบบผู้กล้าอีกแล้วเหรอ get ปะเออแบบ feel ของเรามันจะ feel ประมาณว่ายุคเนี้ยมันมีแต่แบบผู้กล้าผู้กล้าผู้กล้าเต็มไปหมดเนาะเราก็เกิดตั้งคำถามว่าแบบเรื่องนี้มันจะโดดเด่นกว่าเรื่องอื่นยังไงวะอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้จากตรงที่แค่หน้าปกหนังสือไงสำหรับฉันตอนแรกอะ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนอย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือเราทุกคนก็จะเห็นว่าแบบมีตัวละครสี่ตัวเป็นหน้าปก เออ ซึ่งสุดท้ายเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจริงไหมมันก็เหมือนปกหนังสืออะ ฉันก็เหมือนคิดเหมือนขนุนเลยเว้ยตอนแรกอะไม่ได้สนใจเลย
อืม
แล้วเอกตอนแรกแกรู้สึกยังไงกับการที่แบบเห็นเรื่อง เรื่องนี้ในจอหรือว่าเห็นในข่าวอะไร
ผมจำได้ว่า ไอ้ตอนเลื่อนฟีดอะไม่ไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าพอไปดูใน อะไรนะมันจะเป็นวิดีโออะมันจะเป็น วิดีโอที่
เอ็ม วี เปิดตัวอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นถ้าเปิดตัวผมเฉยๆมันจะมีซีนที่ frieren ดูพระอาทิตย์ตกอ่ะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นอะ
อืม
จะมีซีนที่ ยืนดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นกับแฟนแล้วก็ นึกถึง นึกถึงตอนที่ flashback กลับไปคุยกับพวกผู้กล้าพวกกลุ่มผู้กล้า
อ่
ว่ามันดี
อ่า อย่าอย่าลืมอย่าลืมแปะคำเตือนนะครับ
า
หลังจากนี้จะมีการ spoil นะฮะตะกี้ spoil กันไปแล้วนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ตัวส่วนนั้นไม่ขนาดนั้นหรือเปล่า
โดยเฉพาะส่วนส่วนเนี้ยคือคือโดนส่วนนี้ก่อนก็เลยไปดู
มัน เอออ๋อ
เพราะว่ามันเป็นซีนที่สุด
เออเออ
เป็น feel เหมือน คือไม่ค่อยเจออนิเมะที่ ที่คุยกันว่าคุยกันเรื่องความสวยของธรรมชาติหรือว่าว่า หรือว่าแบบ ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นทำไม
เออ เออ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  จริง
คือไม่ค่อยเจออนิเมะแบบนี้ว่า เออแล้วอย่างตอนแรกอะตอนแรกที่ ที่ อ่า ที่พากลุ่มผู้กล้าไปดู ฝนดาวตก ในอีกห้าสิบปีข้างหน้าอะไรเงี้ย
ชี้อ่ะ
คือมันก็ไม่มีอนิเมะเรื่องไหนที่แบบมันจะมันจะคิดขนาดนี้ไง
ฉากนั้น เออเออ แค่เห็นแค่เห็นแบบว่าการบทสนทนาหรือบทพูดแบบนั้นก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วใช่ไหม
ก็เลยแบบ
หรือยังไง
ใช่
อ่า
คือมันไม่ใช่แบบ อืมพูดยังไงเดียปกติจะชอบอนิเมะที่มันใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆอยู่แล้วแบบแค่ ข้างทางมุมมอง นิดๆหน่อยๆหรือว่าแม้กระทั่งการเดิน รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยใส่ใจทุกอย่างเลย
อืม ใช่อืมเดี๋ยวเราจะมาเล่าส่วนนี้กันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่า มันเป็นเพราะถูกจริตแหละก็เลยก็เลยชอบมาก
แต่เราจะเห็นเรื่องสิ่งเนี้ยมันเห็นเห็นตั้งแต่ตอนตอนโดนถูก spoil มาเหรอหรือว่าไงหรือว่าแบบเริ่มเห็นตอนช่วงแรกๆตั้งแต่ตอนแรกๆแบบว่าประมาณว่าเราไปดูตอนแรกมาปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ใจรายละเอียดตรงส่วนนี้นู่นนั่นนะก็เลยแบบดูต่อจนจบอะไรอย่างเงี้ย
ไปถึงจริง อ๋อ ก็นั่นไงก็ตอนตอนที่บอกว่าอันนั้นจำไม่ได้ว่าตอนที่เท่าไหร่นะตอนที่
อืม
ตอนที่ ตื่นเช้า ตื่นเช้าไปดูพระอาทิตย์
สี่มั้ง น่าจะเป็นตอนที่สามหรือตอนที่สี่อืม ใช่
อืมอืมนั่นแหละโดนโดนตอนนั้นแหละตกแล้วก็ตอนแรก
นั่นแหละ อ่า
แล้วก็ดูยาว
อืมอืม ส่วนขนุนก็คือรู้ข่าวไปอย่างเดียวเนาะเป็นหลัก
แล้วถึง
ส่วนใหญ่หนูจะเห็นแบบ
เออ
spoil มากกว่าว่าเอ๊ะตอนที่หนึ่งมันเป็นยังไง scope เรื่องมันเป็นยังไงเอ๊ะตอนนี้มันเป็นยังไงมากกว่าแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่แรกอ่ะเราก็จะไม่ค่อยแบบนั้นเท่าไหร่
อืมเข้าใจ
แต่เพียงแต่ว่าเราก็จะเห็นแบบ อ่าช่วง peak ๆของเรื่องอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบอ่า ทำไม frieren ถึงแบบอ่าเป็นคนแบบค่อนข้างไร้อารมณ์ทำไมแบบ เอ้ยทำไม มันมีเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ทำให้รู้ว่าเอ้ยเรื่องจริงๆแล้วอ่ะตัวเอกอ่ะ ก็คือ frieren แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีองค์ประกอบรอบๆ frieren ว่าทำไมมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเกิดอย่างนี้ขึ้น
อืมใช่ อ่ะอันในมุมมองของแกจะว่าแต่ถามว่าตอนแรกฉันก็มองแบบขนุนเว้ยคือฉันมองเรื่องนี้ผ่านแล้วก็อย่างที่เล่าไปตอนแรกแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือฉันน่ะจะเป็นคนที่ชอบตามข่าวเกมแล้วก็อนิเมะอยู่ตลอด ต่างจากพวกเพจพวกฟีด เฟซบุ๊ก อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้ว ก็ยอมรับนะว่าฉันปิดใจเพราะว่าตัวละครตัวเนี้ย อะไรนะ
ตัวละครฟรีเรนเหรอ
ไอเซนเออไอเซนตอนแรกอ่ะเออเห็นไอเซนแล้วมันรู้สึกแบบ ภาพมันแบบเผาหรือเปล่าวะ เออตอนนั้นแค่คิดคิดแบบผ่านๆนะเออ ก็เลยรู้สึกแบบ อืมช่างมันเถอะคงมันจะเหมือนเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยแต่พอข่าวมันจะมี feed มามีเฟซหนึ่งก็คือบอกว่าเรื่องเนี้ย ในเว็บไซต์ เขาจะให้คะแนนอนิเมะเออแล้วมันจะมีคนไปโหวตกันใช่ป่ะ
อืม
แล้วที่หนึ่งของเว็บไซต์เนี่ยคือเรื่องอะไรครับขนุนรู้ไหม
frieren เหรอ
ไม่ใช่ก่อนก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะเป็น frieren
บุกจิเดอะล็อกปะ
ไม่ใช่เอกรู้ไหม
ไม่รู้
Full Metal Alchemist
อ่า
รู้จักกันไหม อ่า Full Metal Alchemist เนี่ยถือว่าเป็นอนิเมะที่คนโหวตในเว็บเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดกาล
คือคือโหวตในแง่ดีใช่ไหม
ใช่โหวตในแง่ดีคือคะแนนเยอะสุด
ใช่
เออประมาณเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิด อืม
ถ้าเรื่องนี้ไม่ดีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนดีละ
ใช่
ใช่ Full Metal Alchemist Brotherhood อะ
แต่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 ต้องบอกต้องบอกก่อนนะ Fullmetal Alchemist อ่ะอย่าไปหาดูภาคแรกนะต้องไปดู Fullmetal Alchemist ไอ
Brotherhood เออ
เออ Brotherhood ภาค Brotherhood นะ
ใช่ สุดจริงเรื่องนั้นเออนั่นแหละเขาก็เลยแบบจัดระดับเป็นที่หนึ่งแต่แล้วมันมีสกู๊ปข่าวโผล่มาบอกว่า frieren อ่ะชนะ Brotherhood เออคะแนนนำมาแบบศูนย์จุดหนึ่งหรือศูนย์จุดสองอะไรเนี่ยแหละฉันก็แบบเอะใจละ
อืม
เออเริ่มเอะใจละว่าแบบเชี่ยมีของว่าเรื่องเนี้ยต้องมีของแหละอ่าถือว่าแบบชนะรางวัลมาได้ตอนนั้นก็สนใจแล้วแต่ยังไม่แต่ยังไม่มีเวลาดู <laughs> ยังไม่มีเวลาดูแล้วก็ขนุนแกตามเอ็กอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่อยอ่ะ
แล้วแกตามจานฮิวในเฟซไหม
อ๋อ ฮิว คิว H H E W ใช่ไหม
เออ เออ ใช่ถูกต้องอาจารย์คนนั้นอ่า
อ๋อโอเคไม่ส่วนใหญ่หนูหนูจะเห็นในเฟซมากกว่าเพราะว่าหนูไม่ค่อยเข้าเอ็กหรือทวิต
อ๋อ ใช่อาจารย์ที่แต่อาจารย์แกที่ชอบวาดภาพสิบแปดบวกอ่ะ
หนูก็จะ อืม
<laughs>
ก็จะอืม
อืมเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะเออ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจฮิว
เออ เออ
ตอนแรกอะบอกฟูเมทัลแล้วบอกอาจารย์ฮิวหนูนึกว่าฮิวฮิวในเรื่องฟูเมทัลเว้ย
เออเออ เออเออไม่ใช่หรอกตอนแรกฉันก็ไม่สนใจอ่าแต่พอไปดูข่าวสกู๊ปรู้ว่ามันดีแล้วใช่ไหมแล้วก็บึงอาจารย์คนเนี้ยเขาประกาศว่าในข้อมูลข่าวสารเขาในทวิตเขาอะบอกว่าเขาจะวาดโดจินซีเวนไปเรื่อยๆ
<laughs>
ก็คือเขาจะแบบว่าวาดวาดสิบแปดบวกเรื่องเนี้ยยาวเลยแล้วมันก็ยาวจริงอ่ะคือแบบเป็น fever เลยอ่ะ
ใช่พี่ต้องเข้าใจด้วยว่า frieren อ่ะหรือโลกคือ concept ของตัวละครในเรื่อง frieren อ่ะวัตถุดิบดีทั้งนั้นเลย
เออใช่ใช่ยอมรับแล้วฉันก็แบบโอ้โหคือมึง get ปะกูก็ใส่ เฟซบุ๊ก ไปเรื่อยแล้วก็จะแบบเห็น frieren เห็นเฟรุนเห็น frieren เห็นเฟรุน
คือคือไม่ต้องเอาตัวละครยุคเก่าอ่ะเอาตัวละครยุคยุคปัจจุบันในเรื่อง frieren อ่ะอย่าง frieren อย่างเฟรุนเงี้ยโอ้โหว่าทั้งชาติอ่ะบอกเลย
อืม ก
มัน็ก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะ
เออใช่แล้วมอพอแต่แต่พอเราเริ่มแต่พอแต่พอเริ่มดูสักดูไปสักหน่อยละตอนนั้นฉันเริ่มเปิดใจแล้วมันก็จะเริ่มเห็นคนหนึ่งก็คืออะไรนะน้องที่ใช้พลังกรรไกรอ่ะ ยู เอล ใช้เวทมนต์ที่สามารถตัดได้ทุกอย่างอ่ะตัดอะไรก็ได้ที่มันที่เขาใช้อารมณ์อ่ะ
อ๋อ
อ่าใช้พลังเวทจากอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักเออหรือความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก
อ่าอ่า ผมนี่สตันเลยพลังงานใจ
ใช่ อืมใช้ความสามารถใช้เวทมนต์ในการตัดอืมตัดอะไรก็ได้
สตันเลย
ที่แบบว่าตามที่ตัวเองนึกได้อืมก็จะมาซิมกันมากขึ้นโดยเฉพาะสาย
อืมอืม
fetish รักแร้นะครับอืมสาย fetish รักแร้ก็จะชอบเอลเป็นพิเศษแล้วคือ
เออแล้ว
อาจารย์ฮิวก็มาวาดคนนี้ต่ออีกทีหนึ่ง
แล้วไอ้ อืมไม่ไม่ไม่ขอขอขาดก่อนใช่ใช่ตัวเดียวกันกับอีตัวหัวม่วงๆไหมที่เขาแซวกันอ่ะหรือคนละตัว
ว่า เขาหัวเขียว
เอาหัวเขียวเอาแซวคนละตัว
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวหัวเขียวแล้วเขาน่าจะมีท่าดูที่แบบโชว์รักแร้อะ
อื
เออแล้วอาจารย์เออแล้วอาจารย์แกก็แบบจัดเลย
ม
คู่กับโตโตแว่น
เออเขาเขาซิมกันอยู่ไงไม่ใช่ซิมกันอยู่เขาเรียกว่าอวยกันอยู่พายเรืออวยกันอยู่ว่าแบบระหว่าง อูเบลกับตัวแว่นเนี่ยคู่กันเนาะเออเหมาะกันดี พายเรือพายเรือ เออใช่คือตอนสุดท้ายแล้วถึงรู้ว่าโอ้จริงป่ะ ไอ้ปั่นจัด อ่ะไม่ spoil
เป็นอนิเมะที่รู้นะว่าจะจบยังไง
ก็เฉพาะตอนแรกๆเออแต่แต่มันก็จะจบมันมันแล้วแต่ว่าพล็อตเรื่องไหนเนาะเออ แกรู้แบบว่ารู้รู้หมายถึงว่ารู้ละเอียดยังไงอะแต่ฉันว่าหมายถึงว่ารู้แค่ว่ารู้แค่ว่า
อืม
อ่าอันนี้ถือว่าอาจจะไม่เป็นการ spoil มากเพราะว่าเราน่าจะรู้กันตั้งแต่เธอใครดูตอนแรกก็จะรู้แต่ถ้าใครยังไม่รู้ตอนแรกก็อาจจะเป็นถือว่าเป็นการ spoil เข้าใจเนาะก็คือเรื่องเนี้ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละดูตอนแรกอ่ะก็คือฮิเมลตาย ใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็ มันก็จะเป็นเรื่องราวของ frieren ที่อยู่กับ ฮิอยู่กับการเดินทางต่อไปโดยที่หลังจากฮิเมลตายนั่นแหละอืม
อ่าเบรกเบรกก่อนสำหรับคนที่
นะ
ที่ไม่ดู frieren นะครับ ตัวตัวละครที่พี่รุธว่าคือตัวไหนครับ
อ๋อตัวละครทางขวาสุด
ขวาสุดหัว
หัวฟ้าเออหัวฟ้าฮิเมล
หัวฟ้านะฮะ
อันนี้ขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นผู้กล้าของเรื่อง อ่าเป็นผู้กล้าของเรื่อง อืมคนนี้ นั่นแหละ อ่ะ สงสัยอะไรอีกไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผมหนุนเบรกเผื่อคนที่เขาไม่ดู frieren เขาไม่รู้ตัวละครว่าตัวที่พี่ว่าคือตัวไหน
อ๋อเสียไม่ได้ดูใช่ไหมเออ อ่ะแล้วเอกแกคิดว่าหมายถึงว่าแกเดาตอนจบแบบไหนได้หมายถึงว่ารู้อยู่แล้วไม่ไม่ใช่เดาดิหมายถึงว่ารู้ตอนจบอยู่แล้วก็คือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าผู้กล้าตาย
เฉย
ใช่ไหม
ไม่สิผู้กล้ามันตายตอนแรก
ใช่แต่หมายถึงว่าที่แกเดาตอนจบได้หมายถึงว่าแกรู้มากกว่านั้นเลยเหรอหมายถึงเดาได้มากกว่านั้นหรือรู้มากกว่านั้น
อนิเมะแนวนี้มันเป็นแนวฮิวใจหรือว่าแนวที่แบบ ยังจบแบบ happy อ่ะ
เออจริง
มันเป็นเรื่องที่ frieren อ่ะจะต้องเติบโตอยู่กับความรู้สึกว่าจะต้องพลัดพรากจากคนในแต่ละช่วงเวลาไป
อืม ใช่
เพราะด้วยสาเหตุน้องเขาเป็นเอลฟ์นะครับ
เป็นเป็น feel เหมือนว่า
คือเราก็รู้รู้กันอยู่ว่าเอลฟ์อายุยืนยาวนะฮะ
อ่าใช่
ใช่เป็น feel แบบว่าพอให้ความสำคัญก็คือแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้วอะไร ก็เลยเลือกที่ปิดกั้น แล้วพอแล้วพอมันรู้สึกขึ้นมาเนี่ยเราเริ่มอยากทำความเข้าใจมากขึ้นก็กลายเป็นว่า อ้าวมันจะเล่าตอนจบแล้วนะ
<laughs> ใช่ไง <laughs> พอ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  ก็คือตอนแรกอะหัวข้อตอนนี้ก็คือฉันจะค่อยๆไล่ไปอะก็คือตอนแรกก็จะถามก่อนว่าอะไรทำให้เราเปิดใจมาลองดูเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างฉันก็คือก็ได้อย่างที่บอกพอไปถึงทวิตปุ๊บแต่ตอนแรกฉันยังไม่ได้ดูฉันตัดสินใจที่จะดูทันทีอะ
อืม
คือแบบต้องดูแน่ๆอะตอนรู้ว่า คนแต่งเพลงประกอบเรื่องอะคืออีวานคอล ซึ่งอีวานคอลเนี่ย เขาเป็นคนแต่งเพลงประกอบเรื่อง Violet Evergarden เป็นอนิเมะที่ดีมากๆที่อยู่ในใจฉันเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแล้วก็ความแบบเรื่องความสัมพันธ์นะเนาะ ฉันก็เลยแบบโห ไม่อะไม่ใช่ละ นี่คือแบบ ต้องอยู่ในส่วนหนึ่งเออ
เรื่องเรื่อง ใช่
ฉันจะไม่ตก
ต้องอยู่ในส่วนหนึ่งของพิรุธแน่นอน
ใช่ ใช่มันมันจะตกขบวนรถไฟขบวนนี้ไม่ได้แน่ๆอะ เออ นั่นแหละฉันก็เลยแบบตัดสินใจในวันนั้นเลยว่าแบบมาดูตอนแรกทันที แล้วก็กะว่าแบบว่าจะต้องดูให้จบแน่ๆเรื่องนี้
แค่แค่รู้สึกว่ามันเป็นอนิเมะที่เน้นเรื่องความสวยงามอะ
อืม
ก็เลยเปิดใจดู
อ่าความสวยงามเรื่องภาพแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เหรอหรือบท
ใช่บทด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเพราะอย่างตัว frieren มันก็เติบโตขึ้นในทุกตอนใช่ไหมล่ะแบบ
อืม
ความพยายามเข้าใจยิ่งสาย introvert จะเข้าใจ
จริงฉัน <laughs> เจอสายดูแบบฉันเลยเข้าใจมากเลย
เหมือนเอล introvert อ่ะ
ใช่ใช่แล้วเอกคิดว่าหลังจากดูจบไปแล้ว รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง